สามารถอยู่หนึ่ง ใครสามารถอยู่สองนะคะ
อืม คะแนนรวมของนักกีฬาทั้งสองคนนะ
ค่ะ
ในใน
หรือ
ranking ที่เป็นคู่ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
และอยู่ในระดับ top ของโลกด้วย
อืม น่าจะออกหลังหรือเปล่าลูกนี้ค่ะ
ดักเลยครับตรงนี้
โอ้
อ่า
ชาร์จเข้าไปได้ดี เจียยี่ฟางพลาดเหมือนกัน
สวยครับลูกนี้มีโอกาสแล้ว อดทนหน่อยครับรวินดา
เฉินชิงเฉิน โอ้โห
นั่นแหละ โดนไปสองไม้เจียยี่ฟานรับออกข้างเหมือนกันครับตบเรามาเป็นสิบไม้เลยนะ
เจียยี่ฟางโยนครอสอย่างเดียวเลยค่ะ ให้ไปอยู่หน้าเฉิน เอ่อ เฉินชิงเฉินนะคะ โยนครอสเพื่อให้ไปอยู่หน้าเจียยี่ฟานค่ะ แล้วเขาปิดเกมแรกไปก่อนค่ะ ยี่สิบเอ็ดสิบห้า ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งค่ะ
ทะลุกลางมาอีกแล้วครับลูกนี้ เป็นการตบยาวๆนะครับให้ผ่านตรงกลางครับของเฉินจิงเฉิน
จะหลอกตัดก็เบาไปเหมือนกันค่ะ
เขาหลอกตัดเบาก่อนให้เราเสียจังหวะนะ แล้วค่อยใส่ลูกหนักมา
เพราะเขารู้ว่าเราถอยไกลนะคะ
ครับ เนี่ย
ดูสิคะ คือเจียยี่ฟานท้ายคอร์ตตอนนี้ค่อนข้างแน่น
ใช่
เนี่ยโดยเฉพาะมุมโฟร์แฮนด์
แล้วก็ปิดเลยครับลูกนี้จากการที่โดนขอบแร็กเก็ตของพุธิตาและตั้งขึ้นมาครับ นะก็เป็นเฉินจิงเฉินเจียยี่ฟานเอาชนะรวินดาแล้วก็พุธิตาไปได้นะครับ สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ดสิบห้า แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดสิบ ครับ ทำคะแนนที่สองให้กับทีมจีนขึ้นนำไทยเรานะครับ